SPECSPACE ครับ อยู่กับเป๊กครับ พามาหาที่ใช่อีกแล้ว และแน่นอนว่าปกติจะมาหาที่ใช่คนเดียวใช่ไหมไปที่ชอบก็คนเดียว แต่วันนี้มีแขกรับเชิญก็คือเป็นเหมือนนักร้องในตำนาน ประมาณยุคผมเหรอ ยุคผมก็ได้ แต่ว่าเป็นน้องแล้วกัน นั่นก็คือน้องเฟย์หรือที่รู้จักก็คือเฟย์ฟางแก้วนั่นแหละนะเพราะวันนี้ที่พาเฟย์มาก็เพราะว่าเห็นว่าเฟย์เนี่ยเป็นสาวชิคๆชอบแต่งตัวชอบแฟชั่นชอบเรื่องดีไซน์ แล้ววันนี้เป๊กก็รับบทนักป้ายยา
อืม
อย่างแบรนด์ Reference เนี่ยเป็นแบรนด์ใหม่ของ SC ที่เขาเน้นในเรื่องของดีไซน์
ค่ะ
ทั้งเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเห็นไหมแต่ละอันเขาจะโยงไปเกี่ยวกับ Design by Moon หมดเลยอะ มีสระว่ายน้ำเป็น pool ถ้าเธอคิดอะไรไม่ออกอยากจะหาแบบ inspiration ใช่ป่ะ ขึ้นไปตรงดาดฟ้าแล้วก็มองวิว city view ตรงเนี้ย
ไม่ค่อยเห็นเลยนะที่แบบว่าคอนโดที่มีออนเซ็น
นั่งชิลวิวเมืองตอนกลางคืนเนี้ย
ดีมาก
โย่สวัสดีจ้า วันนี้ผมมากับ SC ASSET อ่ะไม่เคยฟังกันดิ
สวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ย เคลียร์เสน่ห์กันไหม
<laughs> เฮ้ยเสียงอ่ะ
ตื่นเต้นนะดิตื่นเต้นมาออกรายการ
ตื่นเต้นรอพี่เป๊กจนแบตหมดแล้วเนี่ย
เอ้ยแรงมากแรงมากเป็นไงมาออกรายการ Spec Space ตื่นเต้นเลยดิ
ตื่นเต้นมากค่ะเห็นที่แบบพี่เป๊กลุกเป็นการเป็นงานมากวันนี้มันเกรงกิเดส
เธอฉันเป็นเหมือนแบบพนักงานโรงแรมมะแล้วก็มาต้อนรับมะมันเหมือนโรงแรมมากกว่าคอนโดมะจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วอะนี่คือเธอคือแขกรับเชิญคนแรกนะที่พามานอกสถานที่ปกติจะไปบ้านคนอื่นเขาในการอยู่ที่ใช่
จริงเหรอ
แต่วันนี้เหมือนมาที่ชอบอ่ะเราก็ต้องติดต่อคนที่แบบเป็นเพื่อนสนิทของเพื่อนละกัน เพราะตอนนี้เนี่ยคือเป็นเพื่อนสนิทของคุณบอยปกรณ์หรือตอนนี้เขาเรียกว่าบอย what happened
<laughs> ดีอ่ะโปรโมทให้เพื่อนด้วยอ่ะ
ดีปะ ได้ข่าวว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบาร์ที่ดังมากสุดๆในกรุงเทพตอนนี้นะที่เขาไปเที่ยวกันเยอะมาก
ใครยังไม่ได้เช็คเอาท์นี่คือพลาดมาก
เช็คอิน
เออ
จริงๆเราก็คุยกันว่าทำไมถึงต้องพาเฟย์มาดูคอนโด ตอนนี้คือเขาเหมือนตามหาเรือนหออยู่
เอ้ยอันนี้คิดเอง
<laughs> คิดเอง แต่ที่รู้ตอนนี้คือเขาเป็นเสี่ยบอย หลังจากเปิดทำธุรกิจหลายอย่าง
อืม
คนที่ทำธุรกิจและมีเงิน เขาต้องเก็บคอนโดเป็น asset ครับเพราะว่าที่นี่ที่พามาเนี่ยก็คืออยู่ใกล้
เออ
CBD มาก CBD คืออะไร มันก็คือแบบย่านแบบธุรกิจอะเนาะ
เออ
Central Business District นะ
เออ
ฉะนั้นตรงนี้มันก็คืออยู่ตรงสาทรซึ่งสาทรคือข้ามสะพานตรงนี้ไปก็ถึงแล้ว มี Facility เนี่ยครบครัน ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานใหญ่ๆ โตๆนะ มีห้าง
อืม
มีร้านอาหารมากมายนะ แล้วก็มีหลากหลายแบบ community หลากหลายเหมือนกันที่มันเกิดขึ้น
ซึ่งก็คือครบจบทานข้าวได้เยอะแยะมากมายแต่ว่าที่เฟยชอบก็คือรู้สึกว่าเข้ามามันไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบพลุกพล่านเลยนะ
ใช่ อ่าฮะ
ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ใจกลางเมืองมากๆแต่ว่าเขาทำแบบพวก facility หรือพวกแบบตกแต่งอะไรต่างๆให้มันรู้สึกค่อนข้างแบบมีความ private มาก
มันเหมือน รีสอร์ทมากกว่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เข้ามาเพราะเขาสร้างแบบพื้นที่สีเขียว Green Space ด้วยทั้งที่แบบอยู่ใกล้เมืองมากๆอะแล้วก็ surrounding ตรงนี้ก็ครบครันมากๆ เข้าเมืองก็แค่ข้ามสะพานไป ถ้าใครจะไปอโศกก็อ้อมไปทางฝั่งนู้น ตรงพระราม3ก็ได้เหมือนกัน แถมข้างหน้ามีรถไฟฟ้าเลยด้วย ตรงนี้สาทร WongwianYai ครับเนี่ยพาไปดู เห็นว่าเป็น 2 แท่งใช่ไหมแต่มันมีตึก 3 ตึกด้วยกัน
ซึ่งที่เราอยู่ก็คือตึกไหนคะ
ตึกA นี้เลย
ตึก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 
ตึกอะตึกตึกตึกเฮ้ย เพราะจริง ๆ แล้วเราก็เลือกเขามาเพราะอะไร เพราะว่าจริงๆเขาตรงกับ gen ตรงนี้เขาบอกว่ามันจะแบบสร้างตอบกลุ่มตลาด Gen Y ที่มีความ Gen Z ด้วย
เออหนูก็จะแย้งเลยเนี่ย <laughs> Gen Z นะคะ
เพราะเธอเหมือน Gen Z
เราเหมือนเราเหมือนเรา
แต่ว่าสุดท้ายอะเพลงของเธออะมันคือการเริ่มต้นของ Gen Y คือ MSN ตึดึงตึดึง20 กว่าปีมาแล้วมั้ง
พี่เป๊กรู้จักเพลงเดียวใช่ไหม
พี่รู้จักเพลงเดียวใช่
ใช่ไหมคะ
ที่นี่แต่งสวยนะ
อืม
นี่คือตึก A นี่คือตึก B ตึก A เนี่ยก็ประมาณ 300 กว่ายูนิต B เนี่ย500 กว่ายูนิต ก็ประมาณ 700 กว่ายูนิต แล้วก็ยังมีตึก C ด้านหน้าที่ประมาณมี 2 ชั้นเป็นเหมือนเป็น
อือหือ
community เล็กๆสำหรับลูกบ้านตรงนี้ที่สามารถเดินได้ ก็จะมี
อืม
rooftop ที่เป็น green space ด้วยอะไรเงี้ย ดูเห็นไหม
อ๋อ rooftop ของตึกซีเนี่ยเหรอคะ
ใช่ แต่ที่มันว้าวคือ
ด้วย
rooftop ข้างบนนี้มีสระว่ายน้ำเป็น pool ถ้าเธอคิดอะไรไม่ออกอยากจะหาแบบ inspiration ใช่ป่ะ ขึ้นไปตรงดาดฟ้าแล้วก็มองวิว city view ตรงเนี้ยพร้อมกับสระว่ายน้ำพี่ว่าตรงเนี้ยพี่ชอบมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีทางเชื่อมเหมือนมาชั้น 10แล้วก็พาไปดูเป็น green space ตรงกลาง
อ๋อเออจริงด้วย
ขึ้นไปข้างบนได้แต่พอมายืนตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบล็อบบี้โรงแรมปะ
จริงอันนี้เหมือนล็อบบี้โรงแรมจริง
เนี่ยโถงแบบเนี้ยมันใช่เลยแล้วก็เขาเรียกว่า The Moon Lobby
อืม
ทุกอย่างดีไซน์ by the moon
อืม
อย่างแบรนด์ Reference เนี่ยเป็นแบรนด์ใหม่ของ SC ที่เขาเน้นในเรื่องของดีไซน์
ค่ะ
ทั้งเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเห็นไหมแต่ละอันเขาจะโยงไปเกี่ยวกับ Design by Moon หมดเลยอะโทนสีจะคล้ายๆกับ
อืม ก็คือนี่ก็คือลายพระจันทร์
พระจันทร์ ลายพระจันทร์
ไม่อาจจะยังเหรอ
เก้าอี้อาจจะยังไม่ลายพระจันทร์แต่เธอเห็นไอ้ตรงนั้นไหมต้องให้พี่วิ่งไปดูมันนี่นี่
ไม่ไม่ไม่
นี่
อ๋อก็คือ
ซาลาเปา
ขอขนมจีบด้วยได้ไหมคะ
พี่ว่าเขาเรียกว่า organic architecture มันคือการดีไซน์จากวัสดุที่เป็นแบบธรรมชาติ การดีไซน์จากธรรมชาติ เช่นไม่ว่าจะคลื่น ลมอะไรพวกนี้ธรรมชาติหมด แต่นี่คือเขาเอา inspire มาจากพระจันทร์ ซึ่งพระจันทร์ก็คือกลมๆ
อืม
อ่ะนึกถึงพระจันทร์นึกถึงอะไร
ความโค้ง
ความโค้งก็อีกอย่างคือมันจะให้ถึงความอ่อนไหวความทันสมัยที่เขาดีไซน์มาจากพระจันทร์เนี่ยนอกจากดึงพระจันทร์มาเป็นแบบ
อื ม
reference ในการดีไซน์แล้วเนี่ยเขาบอกว่าพระอาทิตย์เนี่ยคือโซน CBD แต่ตรงนี้คือใกล้ CBD มากๆ เขาก็เลยโยงเป็นพระจันทร์ซึ่งพูดถึงคือถ้าเราข้ามจากความร้อนมาเนี่ยความสงบนะ
อืม
ความเบาสบายนะอะไรเงี้ยการพักผ่อนนะอะไรเงี้ยคือพอเราเห็นอะไรเกี่ยวกับการออกแบบที่สวยงาม
อืม อ่า
เราก็จะได้inspire ในการสร้างแรงบันดาลใจในทุกวัน คือที่อยู่อาศัยก็ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย ถ้าเรารู้สึกว่าเราได้นอนเต็มเปี่ยม เรามีพลังเต็มที่และที่อยู่ใกล้เมืองด้วย แล้วก็ใช้ชีวิตแล้วก็ใช้เวลาทั้งวันได้เต็มที่เหมือนกัน จริงๆ Reference ไม่ได้มีแค่ที่นี่เท่านั้นนะ ยังมีที่เอกมัยด้วย แล้วก็ตรงเกษตรด้วย แต่ละที่แต่ละทำเลก็มีบริบทต่างกัน มีการดีไซน์ที่ต่างกันด้วย แต่วันนี้จะพามาดูดีไซน์ที่นี่ว่าน่าสนใจขนาดไหน ที่ Reference Sathorn WongwianYai ครับ ตามมาสเปคคาเฟ่ครับ
เชิญนะคะตามเฟมานะคะ
อ่ะ ตามไปมาวันนี้ให้ไปมา
ตามเฟมานะคะ
พี่การ์ดอยู่ที่พี่ค่ะมันจะตามเพลงมายังไงคะนี่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เขามีความ privacy ขึ้นมาอีก
มีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะนี่นะคะนี่ค่ะ
เออ เหมือนโรงแรมจริงพี่เป๊ก
ว้าวเลย ทุกอย่างนะการ relate ของความโค้งของพระจันทร์เนี่ยเขาก็เอามาใส่ในตัว interior ด้วยแล้วก็โยงมาถึงตัว่เฟอร์นิเจอร์ด้วยเห็นไหมโค้งนู่นโค้งนี่
เออใช
partition เล็กๆโค้งหมดเลยอะ
แล้วก็โคมไฟข้างบนก็คือเฟย์เป็นคนชอบแบบโคมไฟแบบกลมๆแบบนี้มากใช่
กลมๆใช่ป่ะ
มันให้ความรู้สึกแบบมีความ feminine ขึ้นนิดนึง
เออใช่แล้วพี่ก็ชอบความวินเทจด้วยก็ไฟที่เธอเห็นว่า feminine เนี่ยเขาต้องการที่แบบทำให้ไฟมันละมุน
อืม อืม
ทำให้ตรงนี้รู้สึกว่าพอเข้ามาความเหนื่อยล้าที่อยู่ข้างนอกทำงานมาอย่างเงี้ยมันก็จะหายเหนื่อยตรงนี้ Luna Lounge แปลว่าพระจันทร์ก็มานั่งชิลๆต้อนรับ guest ของเขาได้เขาก็จะมานั่งชิลๆกันเนี่ยเปิดเพลงแจ๊สสบายๆให้
อืม
คนที่เป็นลูกบ้านฟังถ้าใครไม่ใช่ลูกบ้านห้ามเข้ามาในนี้นะซึ่งตรงนี้เป็นตึก A จะมีตึก A แล้วก็ตึก
อืม
B มีทางเชื่อมแบบให้มันเป็น green space ให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่คอนโดอ่ะ
อ่า
ข้ามมาตึก B นะฮะจากตึก A ว้าวมะแต่ที่ว้าวกว่าตรงนี้
ว้าวเลย ว้าวเลย ว้าว อันนี้สวยมากอันนี้สวยมาก
เห็นปะ เขาใส่ใจเรื่องดีไซน์จริงๆนะแล้วรู้สึกชอบอ่ะมันมีทั้งมีความเป็นโรงแรม
ว้ายอันนี้สวยมาก
luxury ด้วยมีความทั้งคาเฟ่ด้วยเห็นปะ
อืมอืม
แล้วเขายังใส่ green space แบบหยอดไปตามที่เป็นมี layer อ่ะมันจะวางมะกอกตรงนี้หน่อยปุ๊บขึ้นมาให้พุ่มตรงนี้หน่อยแล้วก็มีความโค้งเว้าของตัวผนังไปถึงตัวแบบตัว lighting ของเขาอ่ะให้มันดูมีดีไซน์อ่ะทำ
อืม
lighting ให้ดูเป็นธรรมชาติอ่ะเหมือนมัน skylight ลงมา
แล้วอันนี้คือไฟหรืออันนี้คือแสงข้างนอก
นี่คือไฟ
อันนี้คือไฟใช่ไหม
เห็นไหมเธอยังดูไม่ออกเลยป่ะ
<laughs> อยาก
จริง
มันคือไฟใช่ไหม
เขาใส่ใจรายละเอียดหมดเลยในมุมเป๊กอะเป๊กแบบเข้ามาครั้งแรกรู้สึกโหก็เลยลองดูซิว่าเฟย์โหไหมตอนแรกนะจะแกล้งให้มันโอ้โห
ไม่แล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนคาเฟ่อย่างที่พี่เป๊กบอกจริง
เนี่ยปุ๊บช่วยเดินหน่อยจริงๆ
งั้นเชิญพี่เป๊กออกจากเฟรมนะคะ
<laughs> ตามไปสเปคครับ
คือถ้าเฟย์มีบ้านอะเฟย์อยากได้บันไดโค้งแบบนี้
สีนี้ป่ะ บันไดวนชอบบันไดวน
ชอบบันไดวนเฟย์คือเป็นคนชอบแบบความแบบโค้งมนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบันไดก็คือจะเลือกไฟก็จะเลือกเป็นไฟที่กลมๆเหมือนกัน
ข้อมน เห็นไหมแล้วความคิดความ ก็ตรงเป๊ะ
ก็ตรงเป๊ะ
ตามที่อยากได้ตามนี้
ใช่
Reference วันนี้เนี่ยพามา
ขอบคุณ SPECSPACE มากนะคะวันนี้
ยังไม่จบนะรายการเดี๋ยวไปดูกันต่อนะจองไว้กี่โมงใช้เวลาเท่าไหร่ชั่วโมง2ชั่วโมงก็มี
อ่ะยัง
meeting room ตรงนี้ได้เลยดีมากส่วนกลางทั้งหมดคือเปิด24ชั่วโมง
<laughs> อืม
มาใช้บริการได้ตลอด นี่คือชั้น 10 ครับมาถึงแล้วเป็นทางเชื่อมระหว่างตึก A กับตึก B เขาบอกว่าเป็นทางเดินของลมจริงไหมเป
อาจจะไม่จริงเท่าไหร่นะเฟยรู้สึกว่าลมไม่แรงเท่าไหร่นะคะวันนี้
เอาแบบเรียวๆเลย คือถ้าคอนโดอื่นเนี่ยที่ไม่มีทางเชื่อมแบบเนี้ยนะ
เออ
มันก็จะอึดอัดไงฉะนั้นมันจะมีพื้นที่แบบ
ก็อาจจะใช่
green space ที่มันมีคอร์ดเนี่ยให้คนเข้ามาเห็นพื้นที่สีเขียว
อืม
จะก็มีสัมผัสลมธรรมชาติมันก็โอเค ตรงนี้คือเขาต้องการให้เป็นเหมือนดีไซน์เป็นบ่อน้ำเฉยๆ เพื่อจะได้แบบมีเสียงน้ำแล้วก็
นี่ไงให้มานั่งเดทมานั่งแบบจูจีกันนิดนึง
ใช้ได้24 ชั่วโมงนะ คือลูกบ้านของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งแบบเป็นคู่รักกันก็จริง หรือเป็นคนหนึ่งที่แบบอยากได้พื้นที่ทำงานเพิ่มหรืออะไรเงี้ย
อันนี้ก็เป็นวงกลมอีก
วงกลมมันหมายถึง
พระจันทร์ แล้วตอนนี้นะคะ
<laughs>
เราก็เหยียบบนพระจันทร์เรียบร้อยแล้ว
ในมุมของเฟย์รู้สึกไงบ้างอะ
แค่รู้สึกว่ามันแบบชิลมากเลยนะ พอออกมาปุ๊บ แล้วมันคือมีเป็นพื้นที่แบบโล่งที่เป็นแบบน้ำให้มันสบายตาม ถ้าเกิดมันไม่มีน้ำเนี่ยมันอาจจะรู้สึกแข็งเกินไป แต่พอมีน้ำมันก็เหมือนเพลินๆได้ยินเสียงไปด้วย แล้วก็ลม แล้วก็ให้ความสงบ แล้วก็ให้ความ private มากๆสำหรับใครที่แบบไม่ได้ชอบความวุ่นวายจนเกินไป อยู่ตรงชั้นนี้คือตอบโจทย์
นี่คือเรื่องจริงแต่ว่าที่เธอรู้สึกสบายตาเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะว่า
นี่คือทางเชื่อมระหว่างสองตึกไง ฉะนั้นถ้าสองตึกก็คือมันบังแดดได้ด้วย ไลฟ์สไตล์ปกติทำอะไรบ้าง
ถ้าเกิดว่าวันว่างๆใช่ไหมคะจะเป็นคนแบบติดยิมประมาณหนึ่ง
ติดยิม
ติดยิมก็รู้สึกว่ามันจะแบบให้แบบ space ดีแบบเป็นคนชอบความเป็นส่วนตัวนิดนึงคือถ้ามันแบบเล็กมันก็อาจจะกระจุกไง
อ๋
ใช่แต่ว่าที่จริงก็ได้หมด
อ ไม่งั้นเดี๋ยวพาไปเลยดีกว่าว่าจิมของที่นี่วิวจะเป็นยังไงบ้าง วิวสาทรวิวสีลมนะแล้ว
ยิมที่นี่ยิมมีด้วย แล้วเห็นวิวด้วยเหรอ
city view city view เลย แล้วก็ทุกอย่าง
ว้าวเกิน
อุปกรณ์ครบครันครับ ตามมาสเปคเชิญครับ คุณผู้
ขอบคุณค่ะห
เชิญครับคุณหนูด้านนี้ครับ
ู
<laughs> หูก็วิวทำไมชั้น 31 นี่ลุคคนเมืองอย่างคุณหนูเฟย์เหมาะกับที่นี่มากเลยครับ วิ่งบนลานตรงนี้มองวิวเมืองของคุณนะครับคุณหนูที่อยู่ตรงเป็นสาทรนะครับ แล้วก็กระจกรอบๆนะฮะ
ฝั่งนี้ก็คือสาทรแล้วใช่ไหมคือชอบมากที่มันเป็นกระจกล้อมรอบทำให้รู้สึกแบบอยู่ได้ทั้งวันแล้วก็คือไม่อึดอัดอันนี้คือแบบ
นี่สาทรแล้วครับข้ามมาถึง และอยู่ได้ทั้งวันจริงครับคือถ้าคุณหนูเนี่ยจะมีของอะไรมาไว้ที่นี่นะครับ
อยู่ได้ทั้งวัน
คุณมีล็อกเกอร์ตรงนี้นะฮะสามารถเก็บของอะไรสามารถเฮ้ยลืมของอะไรไม่อยากจะไว้ในห้อง
โอ
เอากระเป๋ามาใส่ในล็อกเกอร์นี้ได้เลย อาบน้ำล้างตัวตรงนี้ได้ มีเครื่องกรองน้ำด้วยนะครับของเวลฮะ แล้วก็ที่สำคัญนี่คือเราไม่ต้องเปลืองเน็ตเรา แต่ให้ใช้เน็ตเขาเขามี Wi-Fi ให้
<laughs>
มาเลยครับ ตามมาเลยครับคุณเฟย์ นี่ครับนี่ครับ
ไหนนะเฮ้ยจริงด้วย
ดูดิครับ เครื่องเล่นพิลาทิสยังคลุมโทนครับ
จริงด้วยจริงด้วย พี่เป๊กเล่นบ้างหรือเปล่าพิลาทิส
พี่ไม่เคยเลยว่ะมันคือเล่นยังไงเหรอพี่อยากรู้เหมือนกันอะเนี่ยนะ
มันต้องเอาเกี่ยวน้ำหนักนี่ก่อนใช่แต่ว่าเฟยไม่เคยเล่นแบบไม่มีครูเหมือนกันที่นี่มีครูป่ะคะ
แล้วมันโหนไป มี concierge หาครูให้ได้แล้วเราจะพาครูมาเองก็ได้เหมือนกันเนี่ยเหรอมันมีเครื่องเนี่ยเหรอเล่นเหมือนแบบพายเรืออย่างเงี้ยเหรอพิลาทิส
ใช่ <laughs> ก็เราก็จะใช้การเกร็งกล้ามเนื้อแต่ในการเกร็งกล้ามเนื้อมันก็จะมีการยืดไปด้วยภายในตัวบางทีคือเล่นพวก PT อย่างเดียว weight training มันอาจจะไม่ได้ช่วยยืดด้วยไงอันนี้แบบช่วยแบบ
กล้ามเนื้อมันตึงเข้ามาที่ห้องโยคะเขามีอุปกรณ์โยคะให้นะคะอยู่ในตู้ค่ะ
อ๋อสามารถเบิกได้เลย
สามารถเบิกได้เลยค่ะนั้น
แต่อันนี้ถ้าเกิดอยากจะแค่แบบมาเต้นหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะ
สม่ำเสมอยิ่งในยุค Gen Z อย่างเรา
ขอสักเพลงได้ไหมคะ
ถ้าเคติกเต้นอย่างนี้
เฮ้ย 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 เอ้ย ลูกเรายังเล็กลูกเรายังเล็ก
คือเมื่อกี้บอกว่าเรารุ่นเดียวกัน คือแบบประมาณเพลงนี้คือ 20 ปีเหมือนกัน
เขากลัวเราไม่เชื่อ
คามิกาเซ่โหกับเพลงง่ายๆเป๊กเปรม
คามิกาเซ่มีท่านี้ด้วย
Chaotic ก็เต้นนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็มีอยู่
มีอย่างนี้น้องผม
เต้นได้แต่ร้องไม่ได้
ลืมเลยเมื่อกี้อุตส่าห์สอนอุตส่าห์บอกมาแล้ว
ถ้าทำได้ทุกอย่างพี่เป๊กออกเองแล้วค่ะ
คือก็มาซ้อมในนี้ได้
ใช่เพราะกระจกมันแบบใหญ่มาก
ใช่ใช่ใช่
กระจกที่นี่ผอมมากอะชอบ
บ่อยเห็นตัวเองผอมนะ
โยคะคลาสเดียวฟีบเลย
ฟีบเลยที่นี่มีนี่ด้วยเห็นไหมอุปกรณ์สำหรับโยคะให้เลย ไม่ได้มีเทรนเนอร์ส่วนตัวมา ก็เราจะมีconcierge สามารถช่วยติดต่อให้ได้ว่า โอเค ครูสอนพิลาทิสครูสอนโยคะ หรือว่าเทรนเนอร์ก็ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวพี่เป๊กจะมาภายใน 20 นาที
ซึ่งอย่างที่บอกว่า concierge ไม่ได้แค่ติดต่อครูต่างๆนะนั้น แต่สามารถติดต่อรถไปสนามบิน ติดต่อรถไปที่ทำงาน จะไปเร็วจะไปช้าจะไปวินไปได้หมดเลย เริ่มไประดับมาแล้วจากชั้น 1 ขึ้นมาชั้น 10 เป็นทางเชื่อม 31 อ่ะแต่คราวนี้แหละป้ายยาแรงสุดแล้ว มันว้าวมาก แล้วก็รวมถึงมีทั้งสระว่ายน้ำมีเลาที่อยู่ข้างบน แล้วก็มีออนเซ็นในวิวแบบนั้นที่ชั้น 51 โห เป็นไง เป็นไง คือมันว้าวมากลมมันเย็นแล้วก็สะบัดผมสวิงไปหมดแล้วเนี่ย
แต่ว่าดีไซน์เขาสวยมาก
เท่าที่เห็นนั้นในความรู้สึกความว้าวนะ คือวิวก่อนสูงมาก คือคุณสามารถเห็นในมุมของเมืองได้หมดเลยสาทรไปถึงเรื่องแบบในโซนของแม่น้ำเจ้าพระยา เห็นเกือบทั้งกรุงเทพอะผมว่านะ ซึ่งตรงนี้เขาชื่อว่า Moon Cave Swimming Pool ก็ทำเป็นเหมือนถ้ำบนดวงจันทร์ที่แบบลอดใต้ถ้ำไปเห็นวิวเมืองอะไรแบบนี้
ก็คือนี่ว่ายลอดตรงนี้ได้เลย
ใช่เป็น curve ตัว L แบบนี้เลยสระว่ายน้ำเนี่ยนะพอ curve เป็นตัว L เนี่ยจากสระผู้ใหญ่ไปสระเด็กคาเฟ่แล้วตรงนี้ก็คือมีจากุซี่ด้วยเหมือนกัน
นี่ในกลมๆนู้นใช่ป่ะคะ
เชิญสัมผัสด้วยตัวเองครับ ปุ่มนี้ครับ
โอ้ วิตอนกลางคืนมันต้องชิลมากมากเลยเฟยชอบที่มันแบบมีความ outdoor แต่ว่าไม่ได้ outdoor เกินไป คือเป็น feel semi outdoor อ๋อมันเดินเข้าไปตรงนี้เมื่อกี้เฟยเห็นอยู่ก็สงสัยว่ามันจะเดินเข้าไปนั่งยังไงดีอะตรงนี้ชิลมาก เราก็แบบว่าถือเครื่องดื่มมาจิบๆแล้วก็จากุซี่ไปตรงนี้
แล้วมันได้ 24 ชั่วโมงอ่ะคือกลางวันอ่ะมันอาจจะร้อนไงแล้วดูวิวมันอาจจะแสบตาใช่ไหมแต่ว่าถ้าตอนกลางคืนโอ้โหมันจะชิลมากเห็นวิวเมืองแบบ
มากเลยนะ
พี่ว่าลมมาเย็นนะกลางวันกลางคืนเลยตรงเนี้ย Eclipse Onsen อุปราคาแบบจันทรุปราคา
บรรยากาศตอนนี้อยากแช่เลยเอาจริง
ๆดูซิว่าความบดบังในมุมมืดของออนเซ็นนั้นจะเป็นยังไงเชิญครับ
โอ้ ไม่ค่อยเห็นเลยนะที่แบบว่าคอนโดที่มีออนเซ็น
ไปเล่นสโนว์บอร์ดมาเหนื่อยๆเงี้ย
เวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าเลือกโรงแรมที่มีออนเซ็นได้ก็คือจะแบบได้คะแนน
เห็นเมืองอ่ะแล้วเขาก็ออกแบบตกแต่งด้วยโทนสีที่ดีวัสดุธรรมชาติ หินขัดอย่างเงี้ยนั่งชิลวิวเมืองตอนกลางคืนอย่างเงี้ยตรงนี้เหมือนแทบไม่ได้มีกระจกเลยเหมือนจะเดินทะลุเมืองไปได้เลยอะตรงเนี้ยอ่ะมารู้สึกดูดิ
หลับสบายเลยเพราะว่าที่เนี่ยเปิด 24 ชั่วโมงด้วยนี่
Fly me to the moon Fly to the moon lounge สดชื่นขึ้นไหม
มันเหมือนเป็น destination หนึ่งให้เรามาใช้เวลาได้ออนเซ็นจบปุ๊บก็มาต่อที่เรา
คือจำลองการใช้ชีวิตแบบเพนท์เฮาส์ชั้น 51 ก็ได้ เพราะว่า
มหานครคิว
เห็นไหมตรงนั้นก็จะเป็นตึกมหานคร ตรงนั้นเป็นเรือบัวอะไรเงี้ยที่เป็น State Tower อย่างเงี้ยมุมนั้นก็จะเป็นแบบไปทางฝั่งเขตพระนครไปฝั่งธนอะไรอย่าง
ตอนกลางคืนมันต้องสวยมากแน่เพราะว่ามันจะต้องแบบเปิดไฟทั้งหมดทั้งเมือง
งี้ รู้สึกว่าเรามาใกล้พระจันทร์มาก
ใช่แล้วเฟยว่าตอนกลางคืนมันจะต้องสวยมาก เพราะว่าแบบพอแบบไฟมันปิดหมดใช่ไหมแล้วก็มันแบบสว่างข้างนอกอะมันจะต้องเห็นแบบตัวเมืองแบบสวยมาก แล้วที่สำคัญคือแถวนี้มันมีพลุบ่อยด้วยนะพี่เป๊ก
ถูกต้องไม่ใช่แค่ไฟ มันคือ firework ส่วนมากเสาร์อาทิตย์ก็จะมีพลุอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งช่วงเทศกาลแบบปีใหม่เขาจะแบบหาตึกสูงๆแถวนี้กันนะ
จริง
ตรงนี้คือไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย
ขอมาด้วยได้ไหมคะ
<laughs> นี่แค่ส่วนกลางนะ ฉะนั้นถึงเวลาแล้วอีกหนึ่งไฮไลท์ เดี๋ยวจะพาเฟย์ไปชมห้องแล้วกัน ถ้าเฟย์ได้มีโอกาสเป็นเจ้าของห้องของที่นี่จะรู้สึกอย่างไรครับ แทนห้องแรกครับผมห้องแรกครับผม ห้องนี้จะตกแต่งเป็นแบบ masculine หน่อยก็คือเป็นแบบผู้ชายหน่อย ขนาดก็ประมาณ 30 ซึ่งถามว่าความพิเศษคือมันมีอะไรบ้างครับ ส่วน partition ที่มันกั้น
อ่าฮะ
แล้วก็มีส่วนครัวแยกเห็นไหมเราก็กันกลิ่นได้ด้วย
อืม
กันกลิ่นได้ด้วย เคยเจอขนาดห้องประมาณนี้อยู่แล้วถูกปะ
ใช่ใช่ก็เคยเจอซึ่งอันนี้ก็ให้มีให้หมดเลย
ห้องเพื่อนๆ บางอย่างก็ต้องซื้อเองบ้างอะนะเฟยนะเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยมัน fully furnished นะ สิ่งเนี้ยที่มันเจ๋งมากคือทำให้ห้องกว้างขึ้นด้วย นั่นก็คือตัวกระจกตรงนี้ก็ให้ทุกห้องตั้งแต่สตูดิโอแล้วก็ one bedroom ทุกห้องเลย ทุกห้องจะได้กระจกสะท้อนตรงนี้ตรงครัวหมดเลยเพิ่ม space ได้ ไม่ว่าจะเป็นห้องสตูดิโอ one bedroom หรือ two bedroom ได้หมดเลยตรงนี้ แล้วก็มีsmart home ด้วย ถ้าคุณจะออกจากบ้านครับผม แล้วไม่รู้ว่าไฟตรงไหนยังไม่ได้ปิดทีเดียวเลยปึ๊บเรียบร้อย
setting ไว้แล้วเรียบร้อย
ไม่ต้องเสียเวลาหากันว่าเราจะปิดดวงไหนไม่ปิดดวงไหนครับ แล้วก็เลือกโซนนิ่งได้ว่าเราจะเปิด lighting แบบไหนบ้างอะไรเงี้ยเจ๋งมากแล้วก็จริงๆมันดูแลผ่านแอปได้แล้วนะ ถ้าเราจะลืมจริงๆ ก็สามารถกดผ่านแอปได้เลยแอปรู้ใจของ SC ASSET ครับ ง่ายนิดเดียว อันนี้ก็จะเป็นห้องตัวอย่าง
Living
ที่ตกแต่งมาแบบเท่ๆหน่อยสำหรับคุณผู้ชายมันก็จะเป็นโทนแบบ loft หน่อยนะ เป็นแบบ industrial หน่อยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อึดอัดเพราะว่าจริงเราได้วิวที่มันกว้างอยู่แล้ว
ถ้ามันอยู่คนเดียวหรือสองคนก็คืออยู่สบาย
พร มเข้ามาสู่
อุ้ยห้องนอนน่านอนมาก
เป็นพื้นที่ที่กำลังพอดีและลงตัว
มันกำลังพอดีแล้วทุกอย่างมันแบบว่าเข้าโซนพอดี มองไปตรงข้างหน้าเฟย์ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า
walk in closet ไป
แล้วก็ข้างในข้างซ้ายก็จะเป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ซึ่งขนาดมันกำลังโอเคมาก
โอเคมาก ถ้าอยากจะได้พื้นที่ space ในห้องนอนมากหน่อยก็ใช้เตียงเล็กลง one bedroom ใน 30 ตารางเมตร เราสามารถใช้เตียงใหญ่แบบ 5 ฟุตแบบนี้ก็ได้ แล้วก็นอนเกลือกกลิ้งกันไป ดูทีวี ดูหนัง ดู Netflix ฟังเพลงตรงเนี้ยได้อยู่แล้วลงตัวอยู่แล้วเนาะผ้านวมนุ่มๆแบบนี้นอนแบบนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะ
ตอนนี้ก็คือพร้อมนอน
เธอไปนอนห้องผู้หญิงค่ะ ไปดูแล้วเธออาจจะไม่อยากลุกค่ะ ไม่งั้นไปค่ะ
จริงเหรอคะ
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปสเปคค่ะ เดินเมาส์มอยกันระหว่างทางนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว นี่คืออีกหนึ่งห้องหนึ่ง one bedroom plus น่าจะตอบโจทย์เธอมากกว่า
มันดูเหมือนแบบ space ใหญ่ขึ้นมา
พี่ว่ามันคือการแต่งด้วยโทนแบบมินิมอลมากขึ้นแล้ว mood and tone
ด้วยสีมันอ่อนลง
สีมันสว่างขึ้น
แล้วมันไม่ได้มีระหว่างห้องครัวกับห้อง living
เห็นไหมเห็นไหมตรงนั้นแปลกๆไหมฮะ ที่มันน่าสนใจคือว่ามันสามารถเลือกว่าจะเป็น indoor หรือ outdoor ก็ได้
อืม
นี่คือถ้าอยากจะเป็น outdoor เราก็ปิดตรงนี้ แล้วก็มาเปิดตรงนี้ปั๊บโปรดอย่าให้อาหารสัตว์อะไรเนี่ย
แค่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างเป็นโจทย์ที่เหมาะกับประเทศเรา เพราะว่าอากาศบ้านเรามันอาจจะแบบไม่ได้แบบเย็นสบายตลอดเวลาได้พื้นที่ไปอีก
บางที เนี่ยได้พื้นที่ตรงนี้ไปอีก
กลายเป็นห้องชงมัทฉะ
ห้องชงมัทฉะเหมาะกับสาวๆสมัยนี้
เขาเลือกการตกแต่งแบบน่ารักมากเลยอะ
คือถ้าแต่ถ้าจะตากผ้าก็ทำได้นะครับ เพราะถ้ามันไม่มีพื้นที่ในห้องเนี่ย ตรงเนี้ยก็สามารถเปิดรับลมแล้วก็แดดจากภายนอกได้ คือที่ Reference ก็บอกแล้วว่าเขาเน้นดีไซน์จริง ก็เลยเนี่ยห้องตัวอย่างเขาก็เน้นมาทางดีไซน์เหมือนกันว่า ในเรื่อง detail ของดีไซน์เนี่ยมันก็มีหลาย ๆ จุดเหมือนกันไม่ใช่แค่interior อย่างเดียว แต่ว่าในเรื่องของ styling นี่ก็รู้สึกว่ากว้างแล้วนะ
ใช่เฟยรู้สึกว่านี่กว้างมากเลย ขนาดว่ามันเป็นแค่ one bedroom plus
อย่างตอนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็2เมตร70ก็ถือว่าแบบกำลังสบาย ๆ เลยอะไม่ได้อึดอัดเลย
แบบนี้เราก็เน้น space เน้นสวยๆ ชิวๆอยากเข้าไปดูที่เขาบอกว่าที่มันแบบจะกว้างกว่านั้น
อ่ะก็เน้น hood แทนนะ อ้าวดูซิว่าของจริงเป็นยังไง ว้า
เฮ้ยสีน่ารักมาก
ว เป็นไงดูโทนสีช่าง feminine สุดๆ คุมโทนหน่อยให้เป็นโทนสีสว่างสีอ่อนนะ มันก็เลยทำให้ห้องดูกว้างมากขึ้น ยิ่งการแบ่งโซนนิ่งด้วย แล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบพื้นที่ที่มันมีเสานู่นนี่อยู่แล้ว เขาก็เพิ่ม space ให้เป็นที่เก็บของ walk in closet นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเห็นเป็นห้องน้ำที่ใหญ่ขึ้นก็เพราะว่าอาจจะลด space ตรงนั้นไปห้องน้ำสามารถเชื่อมโยงได้กับห้องที่ตรง living room ด้วย
อืมก็คือเปิดประตูได้ทั้งสองฝั่งเลย
เปิดประตูได้ทั้งสองฝั่งครับ ที่สำคัญวิวตรงนี้คือถ้าเป็นวิวที่กว้างมากพาโนรามาสุดๆ อันนี้เป็นแบบเหมือนกระจกแบบ frameless ตรงเนี้ย
จริง
แล้วมันให้มุมเปิดกว้างมาก
คือมัน functional ด้วยแล้วมันก็สวยด้วยเนาะ
เป็นยังไง โอ้โห นี่คือแบบที่แต่งมาแบบเพื่อสาวๆใช่ป่ะแต่จริงๆถ้าคนที่อยากได้เนี่ยถ้ามาแบบ
ประทับใจ ใช่ใช่
plain ๆเลยมันก็จะเขาให้มาอยู่แล้วนะเขาให้ที่แบบตัวเฟิร์มอยู่แล้วคือ fully furnished
พวกแบบโต๊ะพวกโซฟาอะไรพวกนี้มีหมด
เนี่ยโต๊ะโซฟาเก้าอี้ที่ built in มาอยู่แล้วแต่พวก styling หมอนโคมไฟ
เออ
prop ต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้ให้มา ก็ไปแต่งเพิ่มเพื่อจะได้เป็นตัวตนของคุณมากขึ้น
อืม
ลองมาดูกันได้นะที่ Reference Sathorn WongwianYai
อืม
ถ้าใครชอบแบบนี้ คุณอาจจะสามารถเป็นเจ้าของได้เลย
เออแต่ว่าที่นี่คือแบบดีมากจริงๆ เพราะว่าวันนี้ตั้งแต่แบบเช้ามาที่ดู facility ทั้งหมดเฟยรู้สึกว่ามันครบมากๆ
อืม
นอกจากใช้งานได้แล้ว แล้วมันก็คือแบบพื้นที่มันกว้างหรือว่าแบบอยู่แล้วเรารู้สึก
อืมอืม อืม
happy อย่างนี้ดีกว่า
อืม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 
แล้วก็พอได้มาเห็นห้องนอนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีตัวเลือกหลายอย่างมาก แล้วก็เข้ามาข้างในแล้วมันแบบสบาย
คือจริงๆมันจะห้องได้สตูดิโอก็ได้ มี one bedroom ก็ได้ one bedroom plus ก็ได้
ค่ะ
หรือว่า
อืม
2 ห้องนอนก็ได้เหมือนกันพี่คิดว่าราคาแบบดีมากถ้าเทียบกับส่วนกลางที่ได้นะ
อืม อืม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 
ราคาแบบจับต้องได้มากๆ ไม่ได้ตัดสินใจที่ Reference Sathorn WongwianYai อย่างเดียว เพราะว่าในแบรนด์ของ
อืม
SC แบรนด์ Reference เนี่ยก็มันจะมีเอกมัยแล้วก็เกษตร ถ้าพูดถึง Reference เอกมัยนะครับถ่ายทอดเสน่ห์ของย่านเอกมัยแหล่งกำเนิดของแรงบันดาลใจและดีไซน์ที่ล้ำกว่ากาลเวลา โครงการถูกออกแบบภายใต้แนวคิด The Design of Simplicity และก็ยึดหัวใจของ Quiet ความหรูหราที่ไม่ต้องเรียกร้องความสนใจ แต่เผยออกผ่านความเรียบง่าย องค์ประกอบที่สง่างาม และวัสดุที่คัดสรรด้วยความละเอียดอ่อนในทุก detail ทุกยูนิต Fully Furnished ครับ พร้อม Iconic Piece by Nos แบรนด์ดีไซน์ระดับสแกนดิเนเวียนที่ขึ้นชื่อเรื่องงานฝีมืออันประณีตครับ เรียบแต่ทรงพลังช่วยยกระดับบรรยากาศห้องให้โดดเด่นอย่างมีรสนิยมในแบบ Modern Nordic Luxury Reference เอกมัยนะครับ เน้นความส่วนตัวเป็นแกนหลัก ที่นี่จึงเป็นพื้นที่พักอาศัยที่สงบ เรียบง่ายแต่ทรงคุณค่า เหมาะทั้งสำหรับคนที่มองหาบ้านในเมืองที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิต หรือผู้ที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่มีเอกลักษณ์เหนือกาลเวลา สมดุลที่ลงตัวระหว่างธรรมชาติและชีวิตเมืองเกิดขึ้นที่ Reference เกษตร District ครับ จากแรงบันดาลใจของบรรยากาศอันมีชีวิตชีวารอบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ถูกถ่ายทอดสู่ทุกมิติของการออกแบบภายใต้แนวคิด Layers of Nature Layers of Life ครับ ทุกเส้นสายของสถาปัตยกรรมถูกออกแบบให้ไหลลื่นแบบ Organic Form สะท้อนการเคลื่อนไหวของความเป็นธรรมชาติอย่างมีจังหวะ ขณะเดียวกันก็ยังผสานเข้ากับความเป็นเมืองได้อย่างพอดี ที่นี่นะครับนำเสนอรูปแบบห้องใหม่ Verti Space เพดานสูง 4.8 เมตร ที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน เปิดมิติการใช้ชีวิตในแนวตั้งให้มากกว่าแค่คอนโดทั่วไป เสริมด้วย Flexible Furniture จาก Think Studio ครับ แบรนด์ดีไซเนอร์ชื่อดังของไทย ที่ร่วมออกแบบโดยเฉพาะเพื่อโครงการนี้ เพื่อให้ทุกพื้นที่ที่ตอบรับชีวิตได้อย่างยืดหยุ่นและก็มีสไตล์ Reference เกษตร District ครับ ดีไซน์คอนโดใหม่ที่คิดมาให้ครบในทุกรายละเอียด แต่งครบพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการระดับ Concierge ให้คุณสัมผัสความเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยความตั้งใจในทุก detail พอพาเฟย์มาชมทั้งหมดก็เห็นเลยว่านี่คือแบบ Design to Inspire อ่ะ
อืมอืมอืม
มันคือการที่เราได้พักที่อยู่อาศัยของเรา มันไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่เราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราได้แล้วเรารู้สึกว่าถ้ามันอยู่ใน
อันนี้จริงอันนี้จริง
space ที่เราคิดว่ามันเป็นการอยู่ที่ใช่แล้ว มันคือจะได้แบบเป็นการพักผ่อนที่แท้จริงๆ ที่ทำให้เราได้ผ่อนคลายจริงๆนะใครอยากจะมาดูห้องตัวอย่างก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ
จริง
ถือว่าเป็นแบรนด์ใหม่ของ SC Asset ที่แรกเลยที่เห็นกันแบบเต็มๆเลยทั้งส่วนกลาง แล้วก็ส่วนของห้องด้วยมาดูห้องตัวอย่างก็ได้นะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้ที่ Reference Sathorn WongwianYai นะครับ หรือว่าติดต่อได้ทางช่องทางที่อยู่ตรงนี้ได้เลยครับ นี่ แล้วก็ครั้งหน้าเป๊กจะไปสเปคที่ไหนอีกก็คอยตามเป๊กมาแล้วกันนะครับ แล้วเฟย์จะไปไหนต่อหรือว่าเราจะตามไปสเปคกันต่อได้
พาเฟย์ไปด้วย
อยากไปด้วยใช่ไหมข้างหน้า
ไปด้วย
โอเคครับ แล้วตามไปสเปคกันครับ